สวัสดีเพื่อนชาว โฟร์ Wheel Time นะครับนี่เราอยู่กับรายการ โฟร์ Wheel Time นั่นเองนะฮะและที่ทุกคนเห็นเนี่ยวันนี้ดูจะมาอัปเดตนะฮะรถที่นดุดยังไม่ได้ประกอบเลย ซึ่งมันเยอะมากๆนะฮะคันแรกเอาขออนุญาตขออนุญาตเบี่ยงทางซ้ายหนึ่งโอเคนะฮะคันแรกนะฮะ Blocken G นั่นเองทุกคนเคยเห็นกันหรือเปล่า ไม่มีใครที่เคยเล่น Tamiya แล้วไม่รู้จักคันนี้หรอกนะฮะรถมอเตอร์หน้านั่นเองนะฮะตัวนี้มีความหนาของ body เนี่ยสูงมากๆข้างในมีของจริงด้วยนะไม่ใช่แบบเอากล่องมาคุยกันนะฮะมีจริงซึ่งตัวนี้นะฮะยังให้เกียร์รุ่นเก่ามาอยู่นะฮะคือเกียร์ห้าต่อหนึ่งนะฮะห้าต่อหนึ่งนี่ก็คือจะเอาไว้แบบว่าปีนพวกเนินได้เร็วๆแต่ว่าปีนเนินอ่ะมันจะมีกำลังอ่ะมันมีกำลังแต่ว่าเวลาวิ่งทางตรงเนี่ยมันจะสู้พวกอัตราทดต่ำๆไม่ได้นะฮะอันนี้สี่ต่อหนึ่งก็จะก็จะเหมือนกับลดพลังการไต่เนินลงแต่ว่าก็ยังวิ่งทางตรงเนี่ยได้เร็วกว่าอันนี้อ่าอันนี้พอจะเข้าใจเนาะส่วนนี้ใช้ล้อเล็กนะฮะออกตัวได้เร็ว Blocken G คันแรกคันต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าซื้อมาเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่าสีสันของเขาเนี่ยสวยจริงๆนะฮะมันมันตะเลนะฮะ Orange version นะฮะส้มส้มอ่ะดูดิแล้วแบบชาซีเขาแบบสีเหลืองสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้เป็นโครง วี เอส นะฮะ วี เอส ชาซีนั่นเองหลายๆคนก็ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เคยเล่นกันนะโครง วี เอส นะฮะก็จะเป็นโครงที่มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็เร็วมากๆแต่ว่าข้อเสียคือมันพังง่ายมากๆเลยนะฮะดังนั้นใครที่ต้องการจะเล่น วี เอส ต้องทำใจนะฮะแป๊บๆมันก็พังแล้วคราวนี้มาดูเกียร์มั่งเกียร์ให้เบอร์อะไรมาอันนี้ให้ล้อน่าจะล้อใหญ่นะล้อใหญ่เขาเรียกว่าล้อโดนัทถ้านักดูจำไม่ผิดนะไม่เล่นนานแล้วเนี่ยฮะล้อมันจะแบบเป็นล้อโดนัทพวกเนี้ยล้อใหญ่มันจะวิ่งทางตรงเนี่ยได้เร็วกว่าพวกล้อเล็กๆนะอ๋อให้ตัวนี้มาสีแดงสีแดงนี่สีแดงกับน้ำตาลนะฮะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายคันฮะแต่ว่าเอาตัวที่ประกอบแล้วมาให้ทุกคนดูฮะสปินคอป้านั่นเองนี่เป็นตัวที่ดูเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยไอ้รถคันนี้มันแบบว่าออกแนวจะแบบ เหมือนเป็นรถไฟฟ้าไฮเทคไฮเทคหน่อยเนี้ยแล้วก็ปัจจุบัน Tamiya ทำให้วิ่งได้แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นตัวเวอร์ชันพรีเมียมด้วยดูจากล้อของเขานะสวยงามมากๆเลยคันนี้ชอบมากนะเป็นของรักอย่างหนึ่งเลยตัวนี้ต้องบอกว่าไปได้มาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะกล่องขาดนิดนึงด้วยเสียดายมากๆเป็น Japan Cup นะฮะรุ่นนี้เป็นโครง เอ็ม เอ Chassis นั่นเอง เอ็ม เอ Chassis นะฮะก็จะเป็นมอเตอร์ที่อยู่ตรงกลางนะฮะจะดึงนี่ นะฮะโครงมันจะเป็นแบบนี้ สำหรับ เอ็ม เอ Chassis นะฮะโครงรถคัน เอ็ม เอ เนี่ยจะเป็นเป็นรถที่ประกอบมาแล้วเนี่ยวิ่งเร็วมากนะฮะวิ่งเร็วมากๆเร็วตั้งแต่แบบประกอบเลยอะข้อเสียคือ มันเร็วไปฮะเวลาเล่นพวก Open Box Open Box คือเอารถเอาประกอบจากกล่องเนี่ยไปวิ่งกันเนี่ยมันจะหลุดออกไปเลย มันเร็วมากถือว่าเป็นของหายากคันหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Japan ครับ สองพันสิบหก นะก็ใช้ตัวรถนะฮะของรุ่นไลคิลี่นะฮะมาทำยังเป็นเงินญี่ปุ่นอยู่เลยเห็นไหมบอกแล้วพูดจริงไม่ได้พูดเล่นคันนี้เนี่ยไปซื้อมาจากที่สิงคโปร์ฮะร้าน Stargate คิดว่าใครที่เล่น Tamiya ทุกคนรู้จักหมดนะฮะ สำหรับเด็กรุ่นเก่าๆอาจจะพอจาก Tri-Dagger นะฮะแต่ว่านี่เป็น Tri-Dagger ที่เป็นรุ่นแบบรุ่นลูกแล้วรุ่นลูกก็หน้าตาเหมือนรุ่นพ่อนี่แหละเหมือนกันเลยแต่ว่ามันเป็นการรวมรถนะฮะของตัวร้ายกับ Tri-Dagger เนี่ยเข้าด้วยกันนะฮะเป็นรถที่ถ้าจำผิดนั้นดูเคยอ่านการ์ตูนอยู่นะว่ามันพังนะฮะเนี่ยจากร้าน Star เก่ง ตัวนี้ก็จะเป็นโครง เอ อาร์ นะฮะ เอ อาร์ เนี่ยจะมีตัวของมอเตอร์เนี่ยอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วเปลี่ยนมอเตอร์จากด้านล่างได้นะฮะข้อดีของนี่คือวิ่ง Open Box เนี่ยดีมากๆเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าด้วยเนินจ้ำอะไรมันเยอะเนี่ยทุกคนเล่น Blocken G หมดนะก็แอบ งงๆเหมือนกันคือ ไปดูนะครับเวลาไปแข่งกันเนี่ยรอบชิงนะมีแต่ Blocken G นะฮะทั้งนั้นอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีรถคันอื่นหลงมาบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น Blocken G ทั้งนั้นเพราะว่ามอเตอร์ด้านหน้ามันหนักจาก Blocken G พอมันตกฟุ๊บมันตกตึกไงโอเคเนาะอันนี้เป็นหนึ่งคันนะที่นดุดก็ยังไม่ได้แกะออกเหมือนกันนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่มีขายนะฮะจะต้องใช้เหมือนกับไป เกมขี้แบบจืดออกมานะฮะอันนี้ก็ได้สีนี้มานะฮะจะมีบอกสีว่าเป็นสีอะไรบ้างนะตัวนี้นดุดได้ตัวสีนี้มาก็เป็น Magnum Saber นะมีหลายสีมากโอ้แต่จริงๆก็สวยทุกสีเลยเนาะเนี่ยอันนี้ก็สวยนะฮะแต่ใครที่รู้จัก Magnum Saber เวอร์ชันปกติอาจจะรู้จักแบบสีที่เป็นไฟไฟใช่ไหมปกติแต่อันนี้แบบสวยขึ้นเยอะมากนะฮะพี่น้อง Let's go คันนี้นะฮะสวยจริงๆรุ่นต่อมานี่แทบจะเป็นตำนานนะฮะ Vice Intruder ฮะคันนี้นะดุดประกอบเสร็จไปแล้วกล่องหนึ่งอยู่ที่บ้านประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะฮะแถมฝาข้างในเนี่ยยังเป็นการ์ตูนอีกต่างหากนี่เขาเรียกฝาการ์ตูนนะฮะแบบรุ่นเก่าจริงๆเลยมันถึงจะเป็นแบบนี้โหถ้าใครทันนี่ถือว่าอายุนี่น่าจะพอๆกับนดุดได้เลยนะ ตัวตัวรถของเขาเนี่ยจะเป็นแบบใสๆนะ body เนี่ยเขาจะเป็นแบบใสแล้วก็ตรงพวกชาซีของเขาเนี่ยเป็นสีเทาแล้วก็มีพวกตัวสีเงินๆพวกนี้นะฮะมาให้เราประกอบออกมานะฮะ เจ๋งมากๆฝาการ์ตูนเลยโอ้โหแบบ แบบว่าหายากมากๆนะฮะหลายๆคนเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะฮะ Vice Intruder นะฮะนดุดไม่ขายให้หรอกรุ่นต่อมานะฮะอันนี้ก็ซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้คือ เป็นตอนที่คุมาโมโตะเกิดเหตุการณ์ถ้านดุดจะผิดเป็นแผ่นดินไหวนะฮะถ้าผิดขอโทษด้วยเป็นแผ่นดินไหวนะฮะก็ทำการออกซีรีส์นะฮะคุมาโมโตะเนี่ยออกมาเพื่อเอารายได้เนี่ยไปช่วยนะฮะเยียวยาจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีความสามัคคีแล้วก็รักกันมากๆนะฮะแล้วตอนนี้ของเราก็มีพี่ตูนใช่ไหมที่วิ่งแล้วเราก็ได้เห็นแบบคนไทยมีน้ำใจรักกันมากๆนะฮะเราชอบมากๆเลยอันนี้ใช้โครง เอ็ม เอ Chassis นะฮะแล้วข้างในก็จะแถมมอเตอร์นะฮะ Left June นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นมอเตอร์สีน้ำเงินนะฮะความเร็วก็จะแรงกว่ามอเตอร์สีขาวนิดนึงนะฮะตัวล้อนี่น่าจะเป็นล้อกลางเนาะน่าจะล้อกลางนะฮะดุดลืมหมดแล้วจริงๆสารภาพนี่ซื้อจากญี่ปุ่นจริงๆนะสารภาพเลยว่าลืมหมดแล้วจริงๆนะมันมันเยอะมากๆแล้วก็เราก็เองก็ไม่มีโอกาสหรือเวลาได้เล่นพวกรถอีกแล้วฮะก็เลยแบบเสียแบบลืมไปหมดแล้วอะขอโทษด้วยถ้าผิดตรงไหนเนาะนะฮะก็จะมีบอกหมดว่า เล body จะเป็นไงซึ่งเป็นสังเกตว่าจะเป็น body ใสนะฮะแล้วก็มีหมีอยู่ข้างในอันนี้หลายๆคนชอบนะ หมีตัวแรกไปแล้วก็ต้องเป็นหมีตัวที่สองเหมือนกันนะฮะอันนี้ถ้าดูจะไม่ผิดมันก็เป็น จังหวัดหนึ่งของญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าใสๆแล้วก็มีหมีสีขาวตรงกลางตัวนี้จะให้มอเตอร์นะฮะเป็น torque tune มา torque tune นี่จะมีกำลังนะฮะในการที่จะวิ่งขึ้นเนินเนี่ยได้ดีนะฮะเป็นมอเตอร์ที่มีกำลังนะฮะแต่ว่าวิ่งทั่วไปเนี่ยจริงๆมอเตอร์ส้มเนี่ยถ้าจูนดีๆเนี่ย วิ่งปี๊ดเลยนะฮะเป็นล้อสีฟ้านะฮะสีออกส้มแสด <laughs> นะฮะสวยมากแล้วก็มี body ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบใสๆนะโอ้ชอบมากเลยอะแล้วก็มีหมีนี่หมีหมีนี่หมีนี่ นะหมีอยู่นี่ ตัวเกียร์ก็ให้เกียร์ความเร็วสูงมาเลยนะนะฮะนี่ก็คือหมีอีกตัวหนึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้เหมือนกันเนาะอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าหายากมากๆเหมือนกันได้ดูเก็บไว้แล้วก็ ยังไม่ได้ประกอบเลยนะก็คือตัวที่ทำขึ้นมานะฮะเนื่องในโอกาส Asian Challenge นะฮะก็คือที่เขาแข่งกันนะฮะเป็นแบบ Limited Edition ก็คือเอา Thunder Shot นะฮะมาทำเป็น Asia Challenge นั่นเองจะเห็นว่าตรงยางเนี่ยของพวกที่เป็นพิเศษจะมีเขียนหมดเลยนะนี่เป็น Asian Challenge สองพันสิบหก นะฮะว้าวเป็นไงสวยไหมล่ะ แล้วดูดูแม็กตัวนี้ดิแม็กเงาด้วยนะ อืมเป็นไงสวยเลยใช่ไหมแม็กเงาเงา สวยมากนะฮะแล้วก็ตัว สี่จุดหนึ่ง มั้งอันเนี้ยแต่จำไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะ สี่จุดหนึ่ง นะ ก็เป็นโครง เอ อาร์ เหมือนกันนะฮะเปลี่ยนมอเตอร์ด้านล่างเห็นไหมฮะก็จะบอกหมดแล้วก็ อันนี้เป็นยางใหญ่นะฮะ แม็กสีแดงนะฮะ roller สิบสามมิลนะฮะ ใส่ใส่รูสิบสามมิลใช่ไหม ใช่ใช่ใส่รูสิบสามมิลนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ หายากฮะไม่ขายฮะ และแน่นอนฮะล่าสุดเลยฮะ ไตเกลฮะ Japan Cup สองพันสิบเจ็ด คันนี้เนี่ยตอนที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากเดี๋ยวเราจะเอาไตเกลตัวตัวตัวเดิมมาให้ดูก่อนคือไตรเกลตัวเดิมเนี่ยก็ถือว่าขายเนี่ยค่อนข้างคนชอบเยอะเพราะว่ามันมันเหมือนกับ อ่า body รถเก๋งสวยงามนะฮะแต่ว่าตอนนี้เป็นตัวไตรเกลสองพันสิบเจ็ดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอามาทำใหม่เนี่ยก็คือกลายเป็นสีส้มนะฮะแล้วสวยมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนิดนึงละกัน อือหือส้มแบบ นะอย่างที่พูดไปฮะว่าถ้าเป็นพวกพิเศษนะฮะจะมีสกรีนหมดนะฮะนี่เป็น Japan Cup สองพันสิบเจ็ด ชัดเจนฮะ สวยงามมากๆตัว คู่มือนะฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์นี่ฮะก็อยู่ในเกณฑ์สวยงามจริงๆแต่ว่ายังไม่ประกอบนะฮะเดี๋ยววันไหนจะมานั่งประกอบให้ทุกคนดูกันเนาะแต่วันนี้เราก็พาทุกคนมาได้ดูนะฮะกับตัวของรถนะฮะที่ได้ดูดซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบจริงๆมีเยอะมากอยู่ข้างหลังเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆนะฮะอันนี้เอามาให้ดูก่อนละกันเนาะประมาณนี้อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบรายการ โฟร์ Wheel Time นะฮะก็อย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลให้กับทางรายการเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาด รายการใหม่ๆนะจากทาง Step Geek ของเรานะฮะรวมถึงรายการ โฟร์ Wheel Time ก็เป็นหนึ่งในรายการย่อยของรายการ Step Geek ที วี เหมือนกันก็เผื่อทุกคนอยากจะติดตามเรื่อง Tamiya นะฮะก็มาดูกันจะพยายามอัปเดตให้บ่อยขึ้นละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ดูดล่ำลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ